เตะซ้ายไปครับบวกหมัดกันครับจังหวะนี้เตะซ้ายไปตะวันฉายเขี่ยขาและขึ้นก้านครับและจังหวะนี้ครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอมหากาพย์3ภาค3ไฟนะครับระหว่างตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับจับทับ1ล้านเล็กนะครับโดยเป็นไฮไลท์รวมและช็อตเด็ดครับ มาดูกันในภาคที่1ก่อนเลยครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่ไม่มีเวลาไปหน้าตู้หน้าเวที add ไลน์ไปที่ PK24 ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยกที่ดีที่สุดชั่วโมงนี้ครับ และกีฬาอื่นครบเครื่องครบวงจรนะครับได้ที่นี่ที่เดียวอย่าลืมนะครับ add ไลน์ไปที่ PK24 และบอกว่าแสนเชิง2หมัดแนะนำมานะครับมีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกหาเลือกชมกันครับสมัครฟรีขั้นต่ำ10 บาทเท่านั้นนะครับ
เป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่ครับฉากออกมาแล้วเตะซ้ายครับตอนนั้นตะวันฉายเพิ่งอายุ19ปีเองนะครับ1ล้านเล็กนี่23ปีแล้วครับตะวันฉายก็สดแรงขึ้นมาแข้งซ้ายเตะซ้ายเบิ้ลไป2แข้งครับดักเข่าซ้ายหมัดซ้ายทิ่มหมัดมาครับ1ล้านเล็กนี่ก็บี้หน้าดูนะครับ เป็นขุนเข่านะครับ ขุนเข่าพลังมาครับ1ล้านเล็กเตะซ้ายไปครับบวกหมัดกันครับจังหวะนี้เตะซ้ายไปตะวันฉายเขี่ยขาและขึ้นก้านคอครับเมาเลยนะครับดูครับภาพช้าก้านคอครับ เมาแล้วศอกตามไปเข่ามาเป็นชุดครับ รัวหมัดไปครับตะวันฉายอัปเปอร์คัต1ล้านเล็กฟื้นแล้วครับเตะก้านคอไปครับ หยับเข้ามา1ล้านเล็ก เดินเบียดเข้าไปครับพยายามจะต่อยหมัดเตะซ้ายขึ้นมาครับตะวันฉายบวกศอกไปตะวันฉาย ฉากออกก็เตะซ้ายครับเตะซ้ายเบิ้ลไป2แข้ง ไม่เป็นเป้านิ่งนะครับการแก้มวยเข่าถีบกระเด็นไปครับ มีลูกถีบครับการแก้มวยเข่านะครับที่จะเดินจับใน แล้วก็มีลูกฉากออกซ้ายฉากออกขวาฟันศอกซ้ายไปเตะซ้ายไปครับตะวันฉาย เบียดเข้ามา1ล้านเล็กเตะซ้ายเต็มตัวครับตะวันฉายเข่าซ้าย ฉากออกซ้ายแล้วเตะซ้ายครับฉากออกขวาแล้วเตะซ้ายเข่าซ้ายไปเตะซ้ายไปตะวันฉายแข้งซ้ายบิดเหลี่ยมแล้วเตะซ้ายเต็มลำตัวครับแข้งซ้ายเนื้อตัดล่างล้มลงไปครับ ครึ่งแข้งครึ่งเข่าแข้งซ้ายไปตะวันฉาย เตะซ้ายครับแก้มวยเดินบี้นะครับก็คือฉากออกซ้ายฉากออกขวา ไม่เป็นเป้านิ่งแข้งซ้ายเตะซ้ายไป2แข้งครับเตะซ้ายขวาตะวันฉายเตะซ้ายครับ บูกันหน้าดูครับแข้งซ้ายไปครับตะวันฉายคืนแข้งมา1ล้านเล็กเตะซ้ายเต็มลำตัวเตะซ้ายไปตะวันฉายขวามาครับ1ล้านเล็ก แข้งซ้ายยาวๆครับตะวันฉายแต่ปลายยกครับตะวันฉายชอบเร่งนะครับ ปลายยก5ก็จะเร่งเตะนะครับแข้งซ้ายนี่ครับโดนปลายคางครับจังหวะปลายเท้า มีเซฟแล้วก็เป็นตะวันฉายที่ชนะไปได้นะครับในไฟแรก แต่มาดูไฟที่2ครับชกกันเมื่อวันที่7 ธันวานะครับปี61ครับ เตะขาไปครับเป็นการแก้มือของ1ล้านเล็กครับและจังหวะนี้ครับอัปเปอร์คัตและซ้ายตรงกลจำเบ้าเลยครับ1ล้านเล็กไม่ทันได้ระวังหมัดของตะวันฉายครับ ช่วงนั้นตะวันฉายมีหมัดเป็นอาวุธลับนะครับอาวุธเด็ด ที่คู่ชกไม่ค่อยระวังครับเข่าซ้ายและถีบยันถีบขวาไปครับตะวันฉายเตะซ้ายเต็มลำตัว เข่าซ้ายไปครับมาซ้ายมาซ้ายแข้งซ้ายบวกกันแล้วครับจังหวะนี้เตะซ้ายเต็มลำตัวครับตะวันฉาย ขยับเข้ามาเตะซ้ายไปครับแข้งซ้ายนี่ฉมังครับเข่าซ้ายแม่นมากบวกมาซ้ายตะวันฉายเตะซ้ายเต็มลำตัว ดักเข่าซ้ายไปจังหวะนี้เตะซ้ายไปครับตะวันฉายถีบขวา ขยับเข้ามาเตะซ้ายเตะซ้ายไปครับแข้งซ้ายยาวๆครับแล้วก็ถีบยันไว้ เตะขวาหน้าก็มีครับไม่ใช่นี่ครับซ้ายดอกนี้ครับถีบกระเด็นเลยครับจัดเข้ามาครับเจอบวกหมัดของตะวันฉายและแข้งขวาหน้าถีบกระเด็นไป ลูกถีบนี้ฉกาจฉกรรจ์นะครับเข่าซ้ายไปครับตะวันฉายแข้งซ้ายไปยับกระแทกไว้ครับ หนึ่งล้านเล็กก็พยายามจะเดินปั้มเข่าเจอแข้งซ้ายดักสกัดตลอดครับแล้วก็ฉากมาแข้งซ้ายนี่ครับวนเป็นวงกลมนะครับแข้งซ้ายตะวันฉาย ถีบยันไว้ครับแข้งขวามาเจอเข่าของตะวันฉายถีบยันไว้ครับตะวันฉาย แข้งซ้ายไปครับขำเป้าไม่เจอเลยนะครับหนึ่งล้านเล็ก ติดในจับในไม่ได้ครับกระโดดเตะซ้ายเต็มลำตัวครับดอกนี้แข้งขวามาหมัดขวาของ หนึ่งล้านเล็กครับ มาดูปลายยก5แข้งซ้ายเบิ้ลไปครับ2 เม็ด3 เม็ดครับ4 เม็ดครับยังไงครับหนึ่งล้านเล็ก ไหวไหมครับเจอแข้งซ้ายไป4 เม็ดนะครับแขนห้อยเลยครับ ยังไงครับจะไหวไม่ไหวครับเจอพลังแข้งซ้ายของตะวันฉายเบิ้ลไป4 แข้งนะครับ ก็ไม่ไหวครับกรรมการยุติการชกครับ แขนห้อยเลยครับแต่ดูน้ำใจนักกีฬาของตะวันฉายครับเข้าไปขอโทษขอโพยนะครับ ก็จังหวะยก5ครับหนึ่งล้านเล็กปล่อยตัวออกมาก็จะเดินบี้นะครับตอนนั้นก็เหลือหมัดกับศอกแล้วครับส่วนตะวันฉายก็เบิ้ลแข้งซ้ายไป4 เม็ดครับเพื่อสกัดทางบุกของหนึ่งล้านเล็กนะครับ ก็เป็นตะวันฉายที่ชนะน็อกไปนะครับแล้วมาดูไฟที่3ครับภาคนี้คือภาคสุดท้ายของทั้งคู่ครับหมัดไปครับเตะซ้ายเต็มลำตัวตะวันฉายหมัดซ้ายทิ่มไปครับแข้งซ้าย ยาวๆครับเตะไปที่ท่อนแขนของหนึ่งล้านเล็กนะครับ หมัดซ้ายตรงยิงไปครับตะวันฉายถีบขวา ไฟนี้ครับทำให้หนึ่งล้านเล็กไม่เอากับตะวันฉายแล้วนะครับก็กล่าวไว้ว่าเจอใครก็ได้ครับยกเว้นตะวันฉายพยายามจะจับในครับฟันศอกซ้ายไปครับดอกนี้ครับดูว่าภาพช้า จังหวะไล่แขนนะครับตะวันฉายฟันศอกซ้ายเข้าไปบริเวณใบหน้าของหนึ่งล้านเล็กนะครับโดนนับ8ในยกที่3ครับแต่แข้งซ้ายมาครับศอกซ้ายบวกไป เตะซ้ายไปเต็มลำตัวครับถีบยันไว้ครับตะวันฉายและฉากมาลูกฉากออกซ้ายออกฉากออกขวานี่เนียนตามากครับตะวันฉายไม่เป็นเป้านิ่งครับ มวยที่เดินบี้ติดๆนะครับมวยเข่าอย่างหนึ่งล้านเล็กแพ้มวยอย่างนี้ครับที่ฉากออกซ้ายฉากออกขวาเตะซ้ายเต็มลำตัวครับพอบางทีถ้าถอยเป็นเส้นตรงนะครับมวยเข่าก็เดินติดได้ครับศอกไปครับตะวันฉายหยับเข้ามาถีบกระเด็นไปครับดอกนี้มีแผลแตกด้วยครับ หนึ่งล้านเล็กโดนศอกซ้ายของตะวันฉายนะครับศอกที่ร่วงครับ ขยับเข้ามาหนึ่งล้านเล็กแข้งซ้ายของตะวันฉายครับ ดูครับจับตัวไม่ได้ไล่ไม่ติดครับหนึ่งล้านเล็กเตะและพับคาไว้โหนสวยจริงๆครับดอกนี้ถีบยันไว้แข้งซ้ายของตะวันฉายแข้งซ้ายเบิ้ลไป เข้ามาครับหนึ่งล้านเล็กเจอศอกของตะวันฉายครับและดูยกที่สี่ครับหมัดซ้ายครับตะวันฉายฉาบมาถีบยันไว้ครับ เบียดเข้าไปครับหนึ่งล้านเล็กแข้งซ้ายของตะวันฉายเต็มลำตัวหมัดไปครับดอกนี้ เบียดเข้ามาครับเจอหมัดซ้ายทิ่มสกัดไว้ครับเตะซ้ายเต็มลำตัว ตะวันฉายหมัดซ้ายทิ่มไปฮุกขวาเตะซ้ายเต็มลำตัวครับตะวันฉายถีบยันไว้ อย่างไรครับพยายามบวกศอกครับตะวันฉาย ถีบยันไว้ครับ เตะซ้ายหมัดซ้ายครับ หนึ่งล้านเล็กก็สู้น่าดูครับแต่เข้าไม่ติดตัวตะวันฉายเลยครับเจอลูกถีบสกัดนะครับแล้วก็แข้งซ้ายดัก เนี่ยครับโชว์สเต็ปสากลนะครับที่ตนไปเก็บตัวมาครับหมัดซ้ายทิ่มไปครับหมัดซ้ายอัปเปอร์คัต เตะซ้ายเต็มลำตัวเตะซ้ายไปที่ท่อนแขนครับหมัดซ้ายทิ่มไป เข่าซ้ายดักไปครับเข่าซ้ายดอกนี้แทงแหลมครับก็เป็นตะวันฉายที่ชนะไปได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ